สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้อยู่กับผมเอกพาลุยครับ คลิปนี้น้าเอกพามาหว่านแหครับ มาหว่านแหที่คลองไอ้บางหยีนะครับทุกคน คลอง ร.1 บางหยี วันนี้เราจะมาหากุ้งแม่น้ำกันนะครับทุกคน น้ำกำลังเดินเลยครับ เดี๋ยวเรามาหว่านตรงนี้ก่อนนะครับทุกคน
เดี๋ยวค่อยไปที่ประตูน้ำนะ
มาที่นี่ก่อน แล้วก็เดี๋ยวถ้าตรงนี้เสร็จเดี๋ยวเราไปประตูน้ำกันต่อนะครับ ไปครับผม ก่อนจะไปดูคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้าเอกด้วยนะครับ ไปครับผม ไปเลยเนาะ
นั่นแหละ
ถ้าติดนี่ฮาเลยนะ
ถ้าติดก็ลงเลย ไปยากอะไร น้ำลึกไหมตรงนี้
ไม่น่าลึก
อู้ ลูกบอนนั่นดีไหม เก็บให้ลูกคุณนะ
น่าจะดีอยู่ ลุ้นดูก่อนเนาะ
ลุ้นดู ลุ้นดู อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้น ถ้ามันไม่มีหญ้าเยอะนี่สวยเลยเนาะ
ใช่
ตามข้างๆ นี่
ข้างนี้นะ ถ้าหญ้าไม่มีนี่สวยเลย
แต่หญ้ามัน
หญ้าเยอะ
เยอะ
ใช่ หญ้าเต็มเลย
มีตัวไหม มีให้สักตัวดิ มาเร็ว
ลุ้นก่อน นั่นไง
มีเหรอ
มี
โอ้ หลายตัว โอ้ สองตัวคิดปลาไอ้นั่นเหรอ
สองตัว ปลาไอ้
คิดว่ากุ้งวะ
กุ้งแม่น้ำตัวหนึ่ง แล้วก็กุ้งอันนี้ตัวหนึ่ง
อันนั้นกุ้งทะเลเหรอ
เออ กุ้งทะเลตัวหนึ่ง
เออ ได้อยู่ ได้อยู่
นี่ กุ้งทะเล
ปลาเราไม่เอานะคะวันนี้
ปลาไม่เอาวันนี้
ปลาจะปล่อยหมดเลยนะคะ เอาแต่กุ้ง
ลุ้นกุ้งอย่างเดียว น้ำเดินแบบนี้กุ้งน่าจะมา
สวยเลยเนาะ
แหม สองตัว
สวย สวย
ปลานี่ก็ปล่อยไป
หมาน หมาน หมาน
อ่ะ เก็บ ตุ่มที่สองมาทางนี้ <laughs> เมื่อกี้ตุ่มแรกไปทางนู้นแล้ว ตุ่มที่สองมาทางนี้
หมาน หมานนะ
หมาน หมาน เอาตัวใหญ่ๆ กล้ามสวยๆ เลยนะ
ได้ตามขอนะ
นั่นแหละ กล้ามแบบ
ฟุ้งเลยฮะ
เออ เป็นหนามเลย <laughs> ถึงพื้นเนี่ย
ถึงยัง ลึกเหรอ
ก็ใช้ได้
ไหนบอกว่าไม่ลึก
<laughs> อะไรตึ๊กตึ๊ก
ด้า อันน่ะ ไอ้ยา
ตึ๊กทีนึงอ่ะ
นี่ตามป่าตามนั้นก็น่าจะมีนะคุณ คิดว่านะ ต้องลองดู
เจอกล้ามเขียว
ตึกอะไร ดิ้นไหม ไม่ดิ้น
ไม่ดิ้นเลย
ไหนเมื่อกี้บอกว่าตึก นั่นไง
ไหน เออ กี่ตัว นี่
ตัวเดียว
<laughs> ลูกมัน <laughs> เออ ได้อยู่ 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 นะ สองตูม สองตูมก็โดนทั้งสองตูม นี่ อ่ะ สวย
สวย เอา จับ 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 จับ
เกือบไป เกือบไป
ดูก่อน
โดดเข้าแหอยู่
มองตามไม่ทัน ไหลเหรอ โอ้โห จะเอาอะไรมันได้เหรอนั่น ติดไหมอ่ะ
ติดแต่น้ำแรง
ไม่ได้หรอกมั้งแบบนั้น
น้ำโคตรแรงเลย
น้ำเชี่ยวเกิน
เออ ไปกับน้ำหมดเลย
เอาอะไรมาอยู่อะนะ
ตรงกลางไม่ได้
โอ้
ได้กุ้ง
ได้กุ้งเฉยเลย โอ้
ออกไม่ได้ ไม่ได้ ได้กุ้งเฉยเลย <laughs> ปลิวไปกับน้ำได้กุ้งเฉยเลย
เออ ว่าไม่ได้ ไม่ได้ว่ะเนาะ
ได้เฉยเลย
น้ำเชี่ยว ว่าถ่ายไม่ได้ว่ะ
โคตรเชี่ยวเลย โอ้ ตัวใหญ่อยู่นะเนี่ย
เออ มัน มัน มัน
มัน มัน มัน มัน
ว่าไม่ได้ ไม่ได้ว่ะนะ
จัดไป
โอเค แหอะสวยนะ ข้างในมันจะสวยไหม
เดี๋ยวก็รอลุ้นดู
ตรงนี้ก็สวยนะเนาะ ตกกุ้งนั้น
ใช่
น่าจะเวิร์กนะ
ตรงนี้ก็ตกได้ข้างๆ เนี่ย แต่ตรงนั้นน่ะสวยสุดแล้ว
ตรงกลางนะ
เออ เอาติด ติดอะไรเนี่ย
ออกไหม ปกติก็ไม่ติด ติดอยู่เหรอ
ไม่ติดแล้ว มีกุ้งที่ตัว
อะไรปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปลาเหรอ กุ้ง กุ้งจริงว่ะ
เออ ได้กุ้งตัวหนึ่ง นี่ สวยเลย
ได้กุ้งทีเถอะ โอ้ สองตัว
นี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่ง เออ ได้กุ้งจริงๆ ด้วย
ได้กุ้งทีเถอะ ได้จริงว่ะ
นั่นเลย เอาก้ามหายไปไหนก้ามเนี่ย
ช่างมัน โอ้ย โอ้ คุณจะดูดทั้งสองตัวเดี๋ยว โอ้โห ดูมันจับกุ้งนี่
นี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่ง แหม สวย ไม่มัวแต่หาก้ามมันอยู่ไง
ช่างมันก้ามมันอะ
ก้ามมันช่างมันเนาะ อ่ะ โอเค ไปเก็บ
ว้า สวย สวย สวย
บอกว่าได้กุ้งทีเถอะ ได้กุ้งทีเถอะ
ได้จริง ได้จริง สองตัวด้วย
นั่นแหละ น้ำวนตรงนี้ เดี๋ยวมันอยู่แถวนี้
อยู่ตรงนี้แหละ
หลบอยู่นี่ไม่รู้ ป่าหญ้า
ป่าหญ้า
เออ ใช่ไหมอ่ะ หาหลบแถวป่าหญ้า ไม่รู้มันร้อนอ่ะ อากาศร้อน กุ้งมาทีเถอะ โอ๊ย ตัวอะไรวะ ก้อนหินเหรอ กุ๊กเลยอ่ะ
ก้อนหินนะมั้ง
กลัวจะเป็นก้อนหินเลย
กึกขนาดนั้น
เออ
มันดิ้นอยู่ในกางเกงค่ะ ดิ๊กดิ๊กดิ๊ก ดิด
จะโดนก้อนหินนี่
โอ้ กุ้ง
อะไรอ่ะ
กุ้ง เมื่อกี้เห็นดีดขึ้นมา ตัวเล็ก
ตัวเล็ก
หลุดแล้วมั้ง
ไม่หลุดสิ
มีไหม
เห็นเมื่อกี้ยังเห็นอยู่ขาวๆ นี่ไง
นั่นไง โอ้ กุ้งทะเล
กุ้งทะเล
ก็ไซส์ก็โอเคนะ
เนาะ ได้อยู่นี่
ไม่ทอด เออ ไม่ทอดแหนี่
มีอีกไหม
นั่นไง นั่นไง
นี่ไง นี่อีกตัวหนึ่ง อ๋อ กุ้งทะเลทำไมมันตัวเล็กกัน
กุ้งทะเลก็ตัวเล็กนะ
กุ้งอะไรนะ กุ้งขาว
กุ้งขาว
หมดละ ได้ยัง
ได้แล้ว โอ้ย ได้ตัวหนึ่งเหรอ
ได้ตัว
ก้อนหินเอาขึ้นมาทำไมนั้น
ฮะ
เอาก้อนหินขึ้นมาทำไม
สายเบ็ดกันเลยดิ เนาะ สายเบ็ดกัน
ถอยไม่ได้ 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 ถอย ดู ดู
แถมก้อนหินมาก้อนหนึ่ง
เอาขึ้นมาทำไม
<laughs> นี่ทุกคน ได้แล้ว ยังไง สวยเลย
ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรเนาะ
ตั้งแต่น้ำนี่แหละ น้ำนี่ก็เริ่มเป็น ช่วงก่อนไม่เห็นเป็นเนาะ
ตัวนึง
กุ้งตัวนึง นี่ทุกคน ได้แล้ว ได้แล้ว <laughs> นี่ครับ อ่ะ นี่ เป็นไง ฮะ ไม่ธรรมดานะเนี่ย
ไป
ได้แล้ว
ฝั่งโน้นไป
นี่แหละ
ไม่ดิ้นเลยเหรอ
ไม่ดิ้นเลย แน่ อาจจะนอนอยู่ในเพลา
นั่นไง
กว้างจังเลยวะ
อันเนี้ยช่วงเย็นๆ ด้วยแหละ ตรงเนี้ย เมื่อวานเรามาเข้าดีเนาะ
ช่วง 3 โมง
เออ
ช่วงนั้นเข้าดี
ช่วงนี้ไม่ค่อยจะเข้า
นี่ไง กุ้งนี่มา
กุ้งทะเล
กุ้งทะเล เด็ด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 
เนี่ย ไซส์เนี่ยเนาะตก
โอ้ย <laughs> เกือบหล่น
ไซส์นี่ตกปลาตกกุ้ง
<laughs> มันดีดขึ้นมาข้างบนเนาะ ไม่เห็นเนี่ย ไปไหนแล้ว <laughs> นี่ เอานิ่ม
ถึงว่าทำไมมันนั่นนะ
มันดีดขึ้นมาข้างบน
ดูดิ
เอ๊ะ
โอเค
ตัวนิ่มๆ เอง ก็ว่าทำไมไม่ดีดเลย มองเลยเนาะ ไม่เดินเลยเหรอ
โอ้ เดี๋ยว กุ้งโดด
<laughs> กุ้งโดดชอบเลยอ่ะ โอ้ กุ้งเมื่อกี้โดดตรงนู้นอ่ะ เป็นไงบ้าง ได้หน่อยนึง คนตกปลาเยอะเหรอที่นู่น อ๋อ ปลาอะไรนะ ตัวเล็กยังคาหัวอยู่
โอ้ คา
คาหัว หัวคา ตัวเล็ก
ตัวเล็กขนาดนี้
นั่นเลย ได้อยู่พี่แอด หัวโค้งไหน อ๋อ ไม่ถึง ไม่ถึง ไม่ไปทีพี่แอด ไม่มีอะไร โอ้
โอ้ กุ้งอันนี้เต็มเลยอ่ะ
อะไรนี่ ทำไมมันมีแต่ตัวเล็กยังไงเนี่ย
กุ้งทะเลนี่
กุ้งทะเล เออ นี่ดู
ดู
ทำไมมันมีแต่ตัวขนาดนี้เองอะ
เล็กได้อีก
ไซส์มินิ โอ้ เนี่ย <laughs> ตัวนึง บอกว่ามีไซส์มินิที่ไหนได้ นี่ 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 เอา
ตัวใหญ่ก็มี
ตัวใหญ่มีตัวหนึ่ง หลงมาจากไหนไม่รู้เนี่ย โอ้ย
โอ้ย หนีบมือ
นี่เห็นไหมคู่มัน
สวย
ไม่มีแล้ว หมด ผมก็งงเลย แกบ่นของแกเลย บ่น
บ่นแต่ให้คนเรา ให้เราได้ยิน
บ่นแต่ว่าให้เราได้ยินนะ เออ ไม่ถึงทีพี่แอด ครับ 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 อ๋อ แต่น้ำแรงมากเลยนะ โอ้โห
มีอะไรไหม
ขี้เก๊ะล้วน
ๆ ดูดีๆ ผมมีกุ้งแอบอยู่ โอ้ โอ้ โอ้ย
มีแต่ลอกคราบ
กุ้งลอกคราบ
นี่ไง มีแต่คราบมัน
สวยเลยนะ คราบมันนะ
คราบนี่เขียวอื๋อเลยดูนะ ได้แต่กุ้งตัวเล็กๆ นี่
เล็กเกิน
ปล่อยก่อน
โอ้ นั่นไง
ไหน
นี่
ไหนอ๋อ
ไซส์สวยอยู่
นี่ไง กุ้งทะเล
ตัวนี้ได้อยู่
เออ ได้ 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 เอานั่นน่ะ
ไหนอะ อยู่ไหนดอ
นี่ มาหานี่แล้ว
นี่
เออ ได้ดูนะ เสียดายเนาะ เนาะ โอเคครับทุกคน นี่ผลงานของเราวันนี้ <laughs> ก็ได้อยู่นะ เนาะ อากาศมันร้อนนะครับทุกคนวันนี้ กุ้งมันไม่ค่อยออกนะ ร้อนมากเลยวันนี้ ร้อน ร้อน ร้อนจริงๆ ได้อยู่ครับเนี่ย พอได้เผาอยู่นะครับทุกคน ผลงานวันนี้ก็โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้าเอกด้วยนะครับ คลิปนี้น้าเอกลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม สวยงาม